สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ
อ่ะนิมนต์เลยครับผม ถอยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
นี้มีทางพระอาจารย์ครับ
ถอย
ได้เดินทางมานะครับ
มาเลยครับมาเลยบ่เป็นหยังเจ้าของอยู่นำ
ตอนนี้นะครับ
อ๋อ
พ่อไม้ก็ได้บริการครับ ถ่ายภาพนะครับ ให้กับ
เข้าไหมครับเข้าไหมอยู่นะ
พระอาจารย์ครับ นี่ครับ ก็มาที่
จานโซลาบ่มาบ่ โอ้โห
สิริมงคลเชือกแรกนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายเลยเนาะ พร้อมยังครับตากล้อง อ่าบนสูงชูงวง action บน สูง บนสูง สูง action อ่า วันนี้พระอาจารย์เดินทางมาจากตำบลเมืองแกนะครับผม เที่ยวชมช้างซุ้มศรีทับไทยของเราครับ เดี๋ยวไปดูพลายงามหน่อยปะถ่ายกับพลายงามด้วย
นี่ครับ
ปาล์มย่าแจกบอลนี่ปาล์ม
ยาเจครับยาตัดตะเอไปตัดยังไม่มาครับ
อ๋อ
นี่ครับ อันนี้เป็นหญ้า ทางโครงการครับแจกนะครับ เข้าไม่ได้ครับ
ถอยลูกถอย
เพราะว่าช้างตกมันเข้าไม่ได้ก็
อันนี้มนครับยืนคนละฝั่งเลยครับผม
ถ่ายได้แค่พลายงามกับสิริมงคลครับ
มาเลยครับมาเลย
แล้วก็น้องๆ เชือกเล็กๆนะครับของบ้านเราครับสุพรรษาต้นอ้อยักษ์น้อยแบบนี้ครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
นี่ครับ เขาเลยครับเขาเลยบ่เป็นหยังครับ
เข้ามาเลยครับเอา พร้อมแล้วครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาชิดมาเลย อ่าบนสูงอ่า
พลายงามว่าขอกินก่อนครับ <laughs> ผมหิวครับแม่แม่
อ้าวพร้อม
นี่ครับ ตัวที่สองนะครับพลายงาม
อ้าวเด้อ บน action สูง
อ่า action ไหมลูกล้อ
บน
โอ้ดู
สูงดิ เออสูง
อ่า
สูง
ครับ
สูงดิสูงไหม
นายแบบเลยนะครับนี่นายแบบเลยนะครับ
นะครับ หลวงพี่อยู่ตรงนี้ เออเอา
ถ่ายเดียวนะครับ
เอา เดี๋ยวชูงภาพหนึ่งหลวงพี่ขยับมาหน้าอีก บนสูง action บนไม่ต้องสูงมากเออเอา
อ่า
ภาพสวย
โอ้ครับเย็นวัยรุ่น
อีกครั้ง
ครับ โอ้รูปหล่อมากเลย
ตรงนี้แจ้งโมปิกี้ดิ ขนาด
นายแบบ
ได้โชว์กี้นภูเก็ต
นายแบบรองพ่อใหญ่ก็พายงามนี่ครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ
ปีล ปีลทวน ติงเส้น
อ่า
สิบแปด
ท่านใดที่อยาก ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับหรือถ่ายแบบนะครับ
มันตึนกุยหลวง มันตึนเหียนกระปุงมโน
กับพายงามนะครับก็
มันตึนเราสนาม
ติดต่อมาได้นะครับ ว่า พายงามนี่ก็
แต่ความสามารถวิจารณ์เวีย
นิ่งพอๆกับพ่อใหญ่นะครับ
ถ่ายแบบไทยโอ้ยเด็กบันอยู่ละ กุยเด็กบันอยู่หรอ
ก็
อ่าเดี๋ยวจัดภาพสวยๆให้สักภาพหนึ่งภาพนอนเนาะอะไรนะครับ
น่าจะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้ เท่าไหร่ ฮะ พลายงาม ชื่อจริงพลายออมทรัพย์
มือไปแห้งมือนั้นเบิ้งเบิ้งไก่เบิ้งเที่ยงตัวหน่อยๆเนาะแล้วเบิ้งมือนี้เบิ้งสง่าแห้งเลย
มันมาหน่อยดี
ทางหลวงพี่บอกว่า
อืม
วันที่ไปแห่ตอนวันนั้นนะครับเหมือนกับตัวเล็กๆนะครับ
เข้าเลยครับเข้ามาเลย ถอยถอยถอย เออเอาเอาเข้ามาครับเข้ามา
ขอไปเลยครับขอไปเลย อ่า
เอา
ครับ
เอา
โอ้หล่อมากครับ นี่
เรียนมาให้หลวงพี่ด้วยเดี๋ยวหลวงพี่ยืนคู่กับหลวงพี่โซล่า
มาเลยครับมาเลยเอา
นอนได้นานมากเลยนะครับพายงาม
action รอ
หล่อมากครับดูครับ
action รอสูง
อ่า เสียงหวานนะครับ
อีกครั้งหนึ่งรอรอเร็วบน
ครับ
อ่า สาธุสาธุสาธุเอาลุกขึ้น
โอ้ภาพนี้รู้สึกว่า สวยงามมากนะครับตอนพายงามเวลานอนแบบนี้ครับ
โอ้ย
เออ อวดตุตะครับ <laughs> ลุกยาก <laughs> กินดีเกินครับอ้วนลุกยากหน่อยครับ
เดี๋ยวได้ไปกินของหวานอีกแล้วที่ยี่สิบสี่นี่ ใช้เดียวด้วย
โอ้
ตัวเดียว เจอกันกับพลายงามนะครับ เอฟ ซี วันที่ยี่สิบสี่หนองหงนะครับผม ใช้ลงนั่งลง
ดูจะอ้อนอ้อนอ้อน
นั่งลงนั่งลงอ้อยก่อนเลย
อ่ะอ้อนเอออ้อน
อ้อยก่อนนั่งลงนั่งลง
อ่า
นั่งลง นั่งลงนั่งลงดิ นั่งลง นั่งกันเร็วนั่งโชว์เลยนั่งโชว์เลย นั่งโชว์ก่อนนั่งโชว์ก่อนเออนั่งโชว์นั่งโชว์ นั่งโชว์เร็ว
<laughs> ดูครับ <laughs>
ครับวันนี้ก็ได้ให้บริการ ทางพระอาจารย์นะครับมาจาก ตำบลเมืองแกครับวันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับผม ไปไหนต่อครับนี่ โอ้กลับวัดแล้วโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ชมกันเพียงแค่นี้นะครับผมขอลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ เราด้วย ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย